ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไร นับตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็หลงไหลมันแล้ว เหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝัน
รอบหนึ่งพอแล้วครับ
อยากเป็นฮีโร่สมัยเด็ก และคิดอยากจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ต่างจากเด็กคนอื่นสำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่ความหลงไหลเพียงแค่ช่วงหนึ่ง แต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจ ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่
รอบเดียวก็เหนียวกำลังขาแล้วครับ
ก็ไม่หายไป และเป็นแรงผลักดันผมเสมอ ผมทุ่มเทเต็มที่ เรียนรู้สิ่งจำเป็นเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น
สมัยก่อนผมนี่เรา
ที่โรงเรียนผมทำตัวธรรมดา
ต้นๆเลยนะ ไปปลายทิ้งห่าง
เป็นตัวประกอบ A ที่ไร้พิษภัยและไม่โดดเด่น แต่ว่าเบื้องหลังนั้น ผมทุ่มเทให้กับการฝึกฝน
โอ้รอบเดียวก็เหนื่อยนะเนี่ย
แม้ทุกคนรอบตัวโตขึ้น และหลงลืมการมีอยู่ของฮีโร่ที่เคยใฝ่ฝัน ขนาดผมเอง
เรียบร้อย
ก็เคยรู้สึกไขว้เขวถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะแต่ผมยังแน่วแน่ในเป้าหมายเพื่อที่สักวัน
เยอะมาก ได้ยัง
วันนั้นจะมาถึงต้องก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ คราวนี้จะไปถึงมันให้ดู ถ้าเพื่อสิ่งนั้นให้ทิ้งทุกอย่างก็ย่อมได้ ไม่สิ จะโยนทิ้งให้ดู ถ้าน่ะทำให้ฉันได้เป็น
พอแล้วครับ
แต่ยังไงฉันก็อยากเป็น
แค่นี้ก็ได้กำลังขาแล้วครับ แต่เราก็จะไปเตะตะกร้อต่อ เราวิ่งเอากล้ามเนื้อกล้ามขากำลังด้วยครับ ถ้าเราไม่วิ่งมันเหมือนว่า ร่างกายเราไม่ไหว เล่นมาเซตหนึ่งก็หมดแรงแล้วนี่ กำขาตึงดี ไปดูต่อครับ